ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบาบาริเอ็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็ลงแป้งมาเรียบร้อยแล้วค่ะหน้าเนียนอ่องตองมาก ซึ่งก็จะมีรีวิวเหมือนกันนะคะ แล้ววันนี้ก็มากันแบบเป็นลุคผมสั้นเนาะ เพราะวิกที่ซื้อมาเมื่อคราวที่แล้วก็ยังไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาใช้ซะหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะแบบว่าน้อยใจนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ how to กันค่ะ ถึงแม้ว่า how to ของเราจะไม่ค่อยได้รับการตอบสนองจากคนในช่องสักเท่าไหร่ แต่อีฉันก็อยากจะทำนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนะคะบัมคุยวิดีโอคอลกับคุณสามีนะคะ แล้วคุณสามีคือระหว่างคุยกับบัมก็ชอบแต่งหน้าไปด้วย แล้วไปได้ eye palette อันใหม่ แล้วแบบรู้สึกเฮ้ย พอแต่งแล้วมันเป็นสีแบบเปลือกมังคุด แล้วก็แบบปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลยนะคะ บอกคุณสามีว่า เอิ่ม จะแต่งจะทำ how to แบบเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร แรงบันดาลใจจากพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำเป็นแบบว่าซีรีส์ ซึ่งไม่รู้ว่าซีรีส์นี้จะไปรอดหรือเปล่านะคะ ก็เอาเป็นว่าเริ่มลุคแรกที่ลุคเปลือกมังคุดนะคะสำหรับลุคเปลือกมังคุดในวันนี้ที่เราจะมา create การแต่งตานะคะ เป็นอะไรมือไม้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็น palette อันนี้เลยค่ะชิง อันนี้เป็น palette จากแบรนด์ซูเวยเวยนะคะ Eyeshadow Palette นั่นเองค่ะ ไม่เขียนบอกอะไรเลย แค่บอกว่า Eyeshadow Color นะคะ สีที่มันซื้อมาเขาเขียนว่าเบอร์ศูนย์สามนะคะ เบอร์ศูนย์สามนะคะ X หกศูนย์หกสามศูนย์ เผื่อใครไปจงไปจีนอะไรเงี้ย ก็จะซื้อมาตัวตอนช่วงนี้คงไปจีนไม่ได้เนาะ เพราะว่าโควิดก็หนักมากนะคะ อันนี้นะคะแบบว่าห่อไปแล้วเนาะทุกคน แล้วก็อาจจะมีแจกไม่ได้อาจจะมีแจกที่แฟนเพจรีวิวจ้า by บัมรีเอ็กก็แวะไปติดตามกันได้นะคะ ด้านในก็จะเป็นนี่เป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ คือแบบว่าสวยมากอะแล้วก็สีอายแชโดว์คือเยอะสรรพสิ่งมาก คือได้ลุคแบบน้ำตาล น้ำตาลทอง สีม่วงๆอะไรอย่างเงี้ย คุ้มมากนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง สีใน palette เดียวกันนะคะ ก็คือหลายๆคนถ้าติดตามชมคลิปปามาก็จะเห็นบัมรีวิวซูเฟยเฟยไปบ้างหลายครั้งนะ เออ ซึ่ง palette ตาของเขา pigment ดีมากๆ love สุดๆ ไอ palette สีทองอันใหญ่ๆที่เราเคยรีวิวอะอันนั้นยังแบบหยิบมาใช้ต่อเนื่องนะ เพราะว่ามันดีจริงๆนะคะ วันนี้เราก็จะมา create เป็นลุคแบบเปลือกมังคุดนะคะ ออกแนวสีม่วงๆหน่อยนะคะ เอาเป็นว่าไปเริ่มกันต่างๆกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกนะคะปั๊มจะขอใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ เพราะว่าไม่มี eye primer ก็ใช้เป็น โอ ดี บี โอ Easy Touch Concealer อันนี้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ที่ดีงามพระรามแปด แล้วก็ใช้แปรงแบบนี้นะคะ แปรง Synthetic Blush นะคะ เริ่มแต่งตากันเลยนะคะ หลังจากที่เราลงเบสเรียบร้อยนะคะ มันจะใช้เป็นสีน้ำตาลอันนี้นะคะ น้ำตาลกลางๆ มันจะมีน้ำตาลเข้มกับน้ำตาลกลางๆ เอาน้ำตาลกลางๆนะคะ กับแปรงที่มีความแบบฟูร่านิดนึงนะคะ เคาะออกนิดนึง แต่ว่าเราก็สร้างเป็นบล็อกนะคะ จิ้มๆไปก่อน แล้วก็สร้างเป็นบล็อกแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบ cat eye อะไรเงี้ย ก็เอา scotch tape มาติดก็ได้นะ แต่ว่าปาล์มเป็นคนที่ชอบ shape กลม ผมก็จะใช้แบบเนี้ยกลมๆนะคะ แล้วก็นี่คัดเข้ามาจนถึงด้านในเลย ให้มันแบบลึกหน่อยนะคะ สีมันค่อนข้างชัดเจนนะ แล้วก็ให้รีบเกลี่ยนิดนึง ไม่งั้นมันก็จะค้างอะค่ะ มันจะเกลี่ยไม่ไป หลังจากนั้นนะคะ ปั๊มแตะเป็นสีนี้เลยนะคะ สีแบบว่าชมพูอมม่วงๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลงที่เปลือกตาเลย ลงตั้งแต่หางตานะคะ เข้าไปจนถึงกึ่งกลางเปลือกตานะคะ นี่คือสีแบบ โอ้ my god ค่อยๆเกลี่ยนะคะ สีมันค่อนข้างชัดเจนก็ค่อยๆเกลี่ย เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้เป็นสีม่วงอันนี้นะคะ กับแปรงเมื่อกี้นี่แหละนะคะ เอามาลงช่วงกลางๆเปลือกตานะคะ หัวตานี่ยังเว้นไว้อยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาสีทองมาลงเนาะ คือเปลือกมังคุดมันก็ออกจะแนวแบบชมแบบม่วงๆชมพูชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเปลือกเองแล้วก็ตัวด้านในที่เวลาเรากินนะเนาะ ไอ้ข้างในมันก็ออกแนวแบบชมพูม่วงๆอะไรเงี้ย มาถึงช่วงหัวตาที่เราเว้นไว้เนาะ เราก็ใช้กับสีทองอันนี้เลย ซึ่งสีทองสวยมากเนาะ คือแบบจึ้งมากอะเนี่ยเราลงอย่างนี้ แล้วก็เขาเรียกว่าไงอะ เวิ้งไปอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ค่อยๆแบบเกลี่ยๆ กวาดไปนะ แปะลงที่หัวตานะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆกวาดขึ้นไปแบบนี้ คือปั๊มเลือกใช้แปรงลักษณะนี้ มันเล็กใช่ไหม มันก็จะเข้าช่วงหัวตาได้ และก็สามารถกวาดไปได้ด้วยนะคะ เนี่ยตามันก็จะดูเป็นแบบทองทองชมพูม่วงม่วงไปนะคะ แต่ตรงไหนที่ว่ามันเหมือนว่าโดนสีทองทับก็แปะสีม่วงกลับคืนไปได้นะคะ แล้วมันก็จะเอาสีม่วงมาไลท์ทับอีกรอบนึง เพื่อว่าสีทองมันจะได้ไม่ไม่ทับจนเกินไปเนาะ ค่อยๆแปะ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 ลงไป ใช้สีน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะ กับแปรงเดิมอันแรกที่เราเอามาลงสีน้ำตาลใช่ไหม แล้วก็เอามาลงที่ปลายหางตานะคะ เพื่อเพิ่มความเข้ม มันจะได้ความแบบว่า เอ่อ เปลือกมังคุดแบบช้ำๆหน่อยเนาะ สีมันจะได้แบบเข้มๆขึ้นมานะคะ ค่อยๆแบบดอทลงไปแล้วก็วนๆๆๆนะ โคนขนตาล่างนะคะ เลือกเป็นสีน้ำตาลอันแรกที่เราเอาไว้ลงเนาะ แล้วก็ใช้แปรงลักษณะหัวตัดแบบนี้นะคะ ลงที่ปลายหางตา เกือบจะถึงหัวตานะ ลงประมาณนี้นะคะ ใช้แปรงสะอาดๆเนาะเมื่อกี้ blend ให้มันเข้ากันมากขึ้นเนาะ แต่ความชอบมากเลยอ่ะมันรู้สึกว่า เฮ้ยสนุกสนานในการทาตามาก <laughs> เดี๋ยวจะใช้เป็นสีอันนี้นะคะ สีขาวเลยกับสีแชมเปญผสมกันนะคะ เพื่อลง หัวตาอีกทีหนึ่งนะคะ เอ้ยได้อยู่ โอเคแล้วก็ light มานิดนึง ช่วงที่เป็นโหนกคิ้วนะคะ มันจะไปยืม palette ของ Sivanna Color อันนี้มานะคะ ก็จะใช้สีนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นสีไฮไลท์ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ shimmer มากอะ่ะ มันก็เลยจะเอามาลง ช่วงโหนกคิ้วนะคะ ก็ลงช่วง โคนขนตาล่างด้วยนะคะ แล้วก็ light ไปเพื่อเหมือนแบบเก็บรายละเอียดที่ว่ามันเฮ้ยเกินเกินเข้ามาหรือเปล่า ค่อยๆเอาสีขาวอะค่ะ เก็บเก็บเนาะ กรีดอายไลเนอร์กันดีกว่าค่ะ มันใช้ แม็กแกนดี้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ คือจริงๆเนี่ยไม่ได้แบบชอบหรอก แต่ว่าซื้อมาแล้วต้องใช้นะคะ วันนี้จะกรีดแบบเฉียวๆนิดนึงนะคะ ความเฉี่ยวประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมันไปกรีดตา แล้วก็ปัดมาสคาร่ารวมถึงเขียนคิ้วให้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวกลับมาทำส่วนที่เหลือให้เสร็จนะคะ โอเคค่ะ บัมก็ไปกรีดตานะคะ ปัด มาสคาร่าติดขนตาปลอม แล้วก็เขียนคิ้วมาเรียบร้อยนะคะ มีการทำคิ้วม่วงๆนิดนึง แล้วก็ทำคิ้วฟูๆ เดี๋ยวมาปัดแก้มกันค่ะ มาไม่มีแบบปัดแก้มแบบออกชมพูม่วงๆเท่าไหร่อ่ะ มันก็เลยจะใช้สีแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อย ใช้เป็น Sivanna Color นี้เนาะ จะใช้เป็นสีเนี่ยนะคะ ผสมกับอันนี้เลยนะคะเหมือนกัน แล้วก็ปัดช่วง ช่วงนี้ค่ะ เขาเรียกว่าอะไร โหนกแก้มเหรอ เนี่ย ปัดแค่ให้มันมีสี แล้วก็เอาสีชมพูเนี้ยมา ป๊อปนิดนึง นิดเดียวพอนะคะ สีก็แน่นเกินนะ วันนี้ตาแน่นมากเลยอะ happy มากจริงๆ contour ด้วยอันนี้แหละนะคะ เพราะว่าเป็น palette ที่ love จริงๆ ทัวจมูกกันค่ะ กับแปรงหัวตัดๆแบบนี้นะคะ ก็ light มาตั้งแต่หัวคิ้วเนาะ ก็ลงมาเลย ลุคนี้มันธรรมชาติไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ งัดดั้งแบบสุดสวิงริงโก้ ดั้งที่ไม่มีก็ งัดเข้ามา งัดเข้ามา โอ้ย ดูดิ เห็นปะ มีจมูกเลยอะ ไม่ต้องเสียสองหมื่นนะ เก็บช่วงปีกจมูกนิดนึงนะคะ ไอ้ตรงกลางมันจะได้พอปๆขึ้นมานะคะ ไฮไลท์ในวันนี้นะคะ เรียกเป็น Hello Kitty Cathy Doll นี้เลยนะคะ เบอร์ศูนย์สองเนาะ ที่เราได้มีการฮอไปนะคะ น่ารักกระปุกกระปิกมากๆเลยนะครับนะคะ เบอร์สองนะจ๊ะ แปรงนี่ก็คือคุณภาพดีมากอย่างที่บอกไปตอนในฮอนะ คือมันดีมาก อันนี้เป็นสีแบบว่าสีออกทองทองหน่อยนะครับ แล้วก็จะ มันจะได้ความละเลื่อที่ดีอ่ะ ดูดิเห็นปะ ชอบ เพราะว่า ไม่ต้องการความใหญ่ความโต เพราะว่าตาเราโตแล้ว ตาเราใหญ่เราโตแล้วนะคะ เฮ้ย ดีอ่ะ ชอบจัง ลิปไม่รู้จะใช้ลิปอะไร เพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปยังไง ก็เลยเลือกเป็น โฟร์ ยู ทู สีเบอร์ศูนย์สี่ ของ Monster นี้มานะคะ นี่คือ You Are Mine นะ คือมันก็จะแบบลงแค่ด้านในปากเนาะ เนี่ยลงแค่นี้พอนะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้นิ้วแตะๆออก ผสมสีอายตาไปด้วยดีกว่านะคะ เป็นสีกันตายของปาล์มนั่นเองนะคะ เพราะว่าให้มันนุดๆหน่อยเนาะ โอเคค่ะทุกคนก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เป็นลุคแบบนี้นะคะ เป็นลุคที่ปลื้มมาก เพราะว่าเป็นสีเปลือกมังคุด <laughs> นะคะ ก็คิดว่าได้อยู่นะสำหรับการเป็นเปลือกมังคุดบนตา เราไม่ค่อยแต่งตาแบบนี้เท่าไหร่นะคะ ก็เป็นแบบเฉียวๆอายไลเนอร์ แล้วก็เป็นการแบบว่าค่อนข้างที่จะคัดเบ้าหนักนิดหนึ่งนะคะ ก็ palette ซูเฟยเฟยลูกรักค่ะ ซูเฟยเฟยเนี่ยพูดเลยว่า pigment ดีค่ะ pigment แน่นชัดเจนติดทน คือดีมาก อ่ะเดี๋ยวสวอชให้ดูบางสีกันแล้วกันนะคะ สีมันแน่นจริงๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ matte เนื้อ shimmer หรือว่าบาง palette มันมี glitter ใช่ปะก็คือแบบ มันดีมากๆ คือบาง บาง palette อะเนื้อ matte อะจะคุณภาพไม่ค่อยดี แต่อันเนี้ยคือแบบดูดิ สีมันแน่นมากเลยคุณผู้ชม ดู shimmer มันสีอันนี้เนื้อ matte นะเนี่ย คือแบบ เขาทำดีมากค่ะซูเฟยเฟยเนี่ย ในกลุ่มมันมีอยู่ สองสาม palette ด้วยซ้ำนะคะ คือมัน pigment แน่น ไม่รู้จะพูดยังไงว่า pigment แน่น คือต่อให้คุณไม่มี eye primer ก็ pigment แน่นนะคะ แต่ถ้าใครไม่มี eye primer ก็ลงแบบปาล์มก็ได้เป็นลงใช้เป็นคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ย คือปกติอะอายแชโดว์ที่ราคาถูกมากๆนะคะ อันนี้ราคา ราคา หกสิบห้า บาทนะคะ หกสิบห้า ประมาณนี้ หกสิบ หกสิบห้า มันจะคือถ้าเกิดไม่ได้ลง eye base eye primer หรือว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่าตกร่องง่าย หรือกระทั่งลงคอนซีลเลอร์บาง palette ที่มันถูกๆมากๆลงคอนซีลเลอร์แล้วมันจะไปจับตัวเป็นก้อน แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นนะคะ ก็ดูดิเห็นปะตายังอยู่ดีมีสุขแล้วก็แบบสวยมากๆ คือแบบชอบมากเลยอะไม่รู้จะพูดยังไงว่าเฮ้ยตัวเองนั้นไซส์ชอบมากๆจริงๆนะคะ pigment แน่น สีสวยสีชัดใครชอบโทนแบบเนี้ยไปตำเลยนะคะ หรือว่าจะมาเล่นเกมที่แฟนเพจก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแจกนะคะนะคะ ก็เป็นสีแบบโทน party look ก็ได้นะคะ ไปเอ่อทำบุญก็ได้นะ เนี่ยสีสีสีเนี่ยเอาเป็นลุคแบบแบบธรรมดา everyday look ไปทำบุญไปไหว้พ่อแม่สามีอะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็รอลุ้นในแฟนเพจก็ได้มากดไลค์แล้วก็ทำตัวเองให้เป็นแฟนตัวยงไว้นะคะ เพราะว่าก็จะมีการแบบว่าจะเล่นเกมแจกของอะไรอย่างนี้นะคะ โอเควันนี้เราลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก follow ทั้งใน ไอ จี at m a m a r i หรือว่าแฟนเพจรีวิวจ้า by m a r i แล้วก็ Twitter at m a m a r i นะคะ ไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.